สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมในยุคล้านเน็ตที่โด่งดังมากๆใน 10 ปีที่แล้วนั่นคือเกม Ghost Online นั่นเอง แต่ตอนนี้ครับกลับมาเปิดใหม่แบบใช้ไล่กว่าเดิม ในชื่อเกม Ghost Soul M เป็นเซิร์ฟไทยของแท้เลยแหละ ในเวอร์ชันนี้ครับเป็นรูปแบบของเกมมือถือ เป็นเกม MMORPG เก็บเลเวลล่า monster ลง dungeon ที่มีภาพกราฟิกพิกเซล 2D แบบเอกลักษณ์ในจุดเด่นของเกมนี้ครับก็คือโลกที่เต็มไปด้วยภูตผีตัวละครแบ่งเป็นฝ่ายธรรมะและอธรรม ตอนนี้เกมเปิดให้เล่นแล้ว พร้อมกับ EXP คูณแบบแตกแตนเลยล่ะ ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เปิดให้เล่นทั้งใน iOS และ Android เลยนะ ในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้แบบ 1 วันเต็มๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกเขาจะให้เลือกฝ่ายกันก่อน ฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรม เลือกอะไรก็ได้ครับ อาชีพเหมือนกันเลย โดยอาชีพตอนนี้ก็จะมีอยู่ 5 คลาสด้วยกันได้แก่จอมยุทธ นักฆ่า นักพรต นักสู้ และนักล่า เริ่มที่จอมยุทธกันก่อน เน้นโจมตีระยะประชิดครับ ใช้กระบี่เป็นอาวุธหลัก HP สูงที่สุดในเกมครับ นักฆ่า อาชีพเน้นความว่องไวและหลบหลีกเป็นหลักครับ ใช้กรงเล็บและอาวุธลับ นักพรตครับ อาวุธประจำกายคือพัดและคาถาใช้เวทมนต์เป็นหลักในการไล่ นักสู้ครับ เน้นโจมตีเป็นหลักครับ ระยะใกล้ ใช้ขวานและกงจักรเป็นอาวุธหลัก และอาชีพสุดท้ายครับ นักล่าโจมตีระยะไกลใช้ปืนและธนู ซึ่งผมก็เลือกนี่เลยครับ นักพรตแต่งตัวให้ดูน่ารักหน่อยอ่ะใช้ชื่อนี่เลยน้องลูกอมค่ะ เข้ามาในเกมแล้วจ้าเข้าสู่โลกแห่งภูตผี เริ่มต้นเขาจะสอนนู่นนี่นั่นครับ เริ่มจากการเคลื่อนไหวก่อนเลย ไปซ้ายและขวา การกระโดดขึ้นลงระหว่างด่าน ในเกมนี้มีฉายาด้วยครับ เมื่อสวมใส่จะได้ค่า status มา อันนี้ก็ต้องเลือกดีๆครับ เพราะฉายาต้องเลือกใช้นะครับผมเร็วเพิ่มแล้วจ้า เมื่อเร็วเพิ่มเราก็สามารถเลือกอัพ status ได้ ซึ่งก็จะมี status ตามนี้เลยครับ โดยผมเป็นนักพรตก็ต้องใช้ INT ทำ quest ต่อเนื่องได้ EXP มารัวๆเลยแหละ ตี monster ตัวแรก ลูกไฟวิญญาณ พอเลเวลเพิ่มเขาจะให้อัพ skill ด้วยครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นหลายหมวดหมู่เลย อันนี้เราสามารถเลือกใส่ skill ได้อย่างหลากหลายเลยครับทำภารกิจกันต่อกำจัดพืชกินคน ซึ่ง quest เกมนี้ก็ง่ายๆครับ มีเนื้อเรื่องด้วยล่ะ ตีมอนไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำ quest เท่านั้นเอง ในเกมนี้มีกิจกรรมด้วยล่ะ เช็คอินรายวันฉลองเปิดเซิร์ฟภารกิจรายวันต่างๆ มีให้ทำเยอะมาก และให้ของรางวัลเยอะมากเช่นกัน ภารกิจทำซ้ำ quest สะสมตั๋วเปิดกาชาปองก็จะเป็นตู้บิงโก หรือเปิดตู้แคปซูลก็ได้ รวมถึงรางวัลออนไลน์ด้วย แจกของเยอะมากๆครับ มีกิจกรรมเช็คอินรายเดือนด้วยนอกจากรายวัน เพิ่มเติมรายวันอีกสำหรับมือใหม่ และเช็คอินสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วย ไปต่อ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆอย่างมุ่งมั่นปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ระบบสัตว์เลี้ยง ซึ่งเกมนี้ครับสัตว์เลี้ยงจะมีระยะเวลาด้วยในการเปิดใช้งาน แต่ในเบื้องต้นเราจะได้มาฟรีๆเลยครับหมาป่าวายุ เมื่อปลดผนึกสัตว์เลี้ยงครับเราจะได้ค่า status ใหม่ๆมา และสัตว์เลี้ยงช่วยเก็บของด้วยนะครับเมื่อได้สัตว์เลี้ยงมาครับมันจะเดินตามเราแบบนี้เลย ในเกมนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือโลกที่เต็มไปด้วยภูตผีครับมีโยไคในรูปแบบต่างๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็มุ่งมั่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับเพราะเราสามารถเปลี่ยนคลาสได้ด้วยกดตรงนี้เลยจ้าคลาสแรกที่เปลี่ยนได้ต้องเลเวล40 ก่อนนะถึงจะเปลี่ยนได้ แล้วก็ต้องเก็บเงินจำนวนหนึ่งหลัก มี quest ทางด้านซ้ายเยอะแยะให้ทำเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวครับว่าเลเวลจะช้า quest หลักครับจะเป็นสีส้ม และ quest รองจะเป็นสีเขียว ให้เพื่อนๆทำ quest หลักสีส้มก่อนนะครับ พอ quest หลักหมดแล้วก็ค่อยทำ quest สีเขียวเก็บเลเวลต่อไป อีกทั้งแต่ละ map ครับก็มี monster อยู่หลากหลายครับ ไม่ทำให้เราเบื่อเลยแง่นๆมี item อื่นๆนะที่แจกให้เราฟรีๆเลยซึ่งอันนี้เราต้องเลือกครับว่าเราต้องการอะไร อันนี้ก็จะเป็นชุดแฟชั่นครับได้มาแล้วก็ใส่ไปเลยทั้งเซ็ตเป็นน้องหัวไฟ พอพูดถึงชุดแฟชั่นเกมนี้ครับมีแฟชั่นให้เลือกใช้อย่างหลากหลายเลย ว่าจะเป็นส่วนหัวเครื่องประดับหน้าตาต่างๆเสื้อผ้าต่างๆ และราคาไม่แพงอีกด้วยครับ มีปีกด้วยล่ะ จะบินไปไหนอะ
อะไรอ่ะ
ปีก
จะบินไปไหน
บินไปหาผัว
อัพเลเวลไปเรื่อยๆเลยครับ อัพ INT รัวๆ จะได้โจมตีแรงๆ ได้ชุดมาใหม่ด้วยเกมเขาแจกฟรีครับ สามารถเลือกเลยว่าจะเอาชุดไหน รวมถึงอาวุธด้วยนะ นอกจากนี้ท่านเพื่อนคนไหน item เต็มครับ สามารถกดขายของได้เลยอัตโนมัติ อิสระสุดๆอะหรือสามารถเลือกขายอันที่เราต้องการขายก็ได้ ตอนนี้ได้ skill warp มาด้วยครับทำให้การโจมตีของจอมเวทค่อนข้างพลิ้วไหวมากๆ ตีไปตีมาแล้วก็ warp ไปหลังศัตรูได้ด้วย นอกจากนี้เกมนี้ยังสามารถอำนวยความสะดวก สามารถเคลื่อนที่ในพริบตาได้ด้วยไปสถานที่ทำ quest กดตรงนี้เลยจ้ากดปุ๊บ warp มาถึงจุดหมายเลยทำให้เราสามารถทำ quest ได้อย่างประหยัดเวลามากขึ้น เรียนรู้ระบบใหม่การอัญเชิญภูตซึ่งภูตก็จะมีอยู่หลายระดับครับ โดยเราสามารถติดตั้งภูตหลักและภูตรองได้ ซึ่งภูตแต่ละตัวครับก็จะมีค่า status ต่างกัน สามารถสังเคราะห์ได้ด้วยนะครับ รวมถึงสารานุกรม ถ้าเราเก็บสะสมภูตได้เยอะครับ ค่า status ก็จะมากขึ้น และแน่นอนใบกาชาก็จะมีอยู่หลายระดับครับ เราสามารถกดใช้งานเพื่อสุ่มเลือกภูตได้เลย โดยเราสามารถเลือกภูตจะมาใช้งานได้ด้วยครับ ภูตแต่ละชนิดก็จะมีค่า status ที่ต่างกัน รวมถึง skill ด้วย เมื่อติดตั้งภูตเสร็จแล้วครับ ภูตก็จะเดินตามหลังเราแบบนี้เลย น่ารักชะมุด นอกจากนี้ครับเกมนี้ครับในร้านค้าทั่วไป นอกจากจะซื้อของ item ต่างๆ แล้ว ยังมีของสวมใส่ให้เราซื้ออีกด้วย ซึ่งจะแบ่งตามระดับเลเวล ซื้อรัวๆไปเลยครับเพื่อเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครสวมใส่เข้าไปเลยจ้า นอกจากนี้ครับเกมนี้ครับยังมีระบบเพิ่มค่า HP และค่า mana อัตโนมัติด้วย โดยเราสามารถกดที่ตั้งค่าช่องครับ แล้วก็เลือกใส่ item ได้เลย โดย item ก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าทั่วไปครับ สามารถกำหนดได้เลยครับว่าจะซื้อกี่อัน อ๋อ งี้นี่เองอะต่อไปมาพูดถึงการเสริมพลังของอุปกรณ์กันบ้าง จริง ๆ ระบบนี้มีหลากหลายอย่างเลย แต่เบื้องต้นครับเขาจะให้เราเสริมพลังอุปกรณ์ก่อน แล้วก็ยันอุปกรณ์ที่เราต้องการ พอกดเพิ่มสำเร็จครับ ค่า status ของอุปกรณ์นั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น อย่าลืมใส่ยันไว้ล่ะไม่งั้นอุปกรณ์มีโอกาสเสียหายและหายไปด้วย สามารถเสริมได้ทั้งอาวุธ และอุปกรณ์สวมใส่เลยแหละ รวมถึงเครื่องประดับด้วยเปิดล็อกฟังก์ชันใหม่การผสม item ให้มีระดับที่ดีมากขึ้น แต่แน่นอนครับก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวเช่นกัน ระดับเท่าเดิมไปเลยจ้า เก็บเลเวลอย่างต่อเนื่องสนุกเพลินๆเลยแหละ เกมนี้มีระบบฟังก์ชันคลังด้วยใช้ในกรณีที่เรามี item ที่เราไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็ไม่อยากพกให้หนักๆ สามารถกดฝากได้เลย ซึ่งมีจำนวนจำกัดครับในการฝากได้ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มช่อง item สำหรับการฝากได้ด้วย ตอนนี้ก็เก็บเลเวลมาสักพักหนึ่งแล้วครับ มี skill เพิ่มขึ้นเต็มไปหมดเลย อีกทั้ง skill ยังอลังการอีกด้วย เล่นแล้วรู้สึกมันมือสุดๆ เล่นไปสักพักครับ ถ้าใครเบื่อๆ เกมนี้เขามีให้ตกปลาด้วยนะครับ เราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วกดเก็บเกี่ยวครับ เคลื่อนที่อัตโนมัติ วิธีการตกปลาก็ง่ายครับ เราจำเป็นต้องมีเบ็ดครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป เมื่อซื้อมาแล้วก็สามารถปลดผนึกครับ และกดสวมใส่ เสร็จแล้วก็เดินมาที่จุดตกปลาได้เลยครับ เลือกเลยครับว่าจะไปที่ไหน เสร็จแล้วกดใช้คันเบ็ดครับ ก็รอไปเรื่อยครับ ปลาก็จะตกขึ้นมาเอง ตัวแรกครับได้ปลาไหล ตัวที่ 2 ได้ปลากระเบนเหลืองมาเฉย และแน่นอนเกมเก็บเลเวลแบบนี้ต้องมีการลง dungeon เกิดขึ้นครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ dungeon จะมี dungeon อยู่อย่างหลากหลายเลย อย่างนี้เหมือนการไต่หอครับ ตอนนี้คือ skill เราค่อนข้างจะเต็มนะครับ จะเล่นด้วยมือก็ได้นะ หรือว่า auto ก็ได้นะครับ อันนี้เพิ่งอนันต์เนาะ เขาบอกว่าให้เรากำจัด monster ให้หมด นี่เจอพลังไฟไงพลังพัด พลังนักพรตนักพรตนี่ พอเลยว่ามันสูงขึ้นอ่ะ ดูดิ มอนทีเดียวตายเลยอ่ะ อืออือ เก่งนักหรอ อือเก่งนักหรอ นี่แน่ มันจะมีบอสด้วยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวพอเราจัดการตัวผีกีกีไปอุ้ยมาแล้วมาแล้วมันว่านอนสายฟ้านี่ไงน้องเจี๊ยงมาแล้ว นี่ไงมาแล้วฮึบฮึบฮึบ ฮึบ นึกว่าจะแน่ แล้วกดด่านถัดไปได้เลย นี่ด่านถัดไปมันก็อัตโนมัติมาเลยนะ คือมอนมันก็จะเก่งขึ้น แต่ผีอ่ะมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะ มันจะมีแบบผีตัวใหม่ที่มันเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันคือการไต่หอคุณผู้ชม นี่เห็นไหมพอเราไต่มาสักพักนึงเนี่ย เราก็สามารถกดกวาดล้างได้ นี่เห็นปะดังนั้น item ต่อวันหรือ XP ต่อวันเราจะเยอะขึ้นนะครับ มีอันนี้อันหนึ่ง dungeon พฤกษาขั้นสูงสุด ซึ่งแต่ละวันเนี่ยแม่งจะเปิด dungeon ไม่เหมือนกันทุกคนได้ของไม่เหมือนกัน อย่างนี้วันพฤหัสก็จะได้ของอย่างนี้นะ ซึ่งความสนุกของ dungeon นี้ก็คือกด auto ไม่ได้นะจ๊ะ มือเท่านั้น มือเท่านั้น นี่มีผีออกมาเราก็ต้องกำจัดด้วยมือของเรา นี่เป็นไงล่ะอุ้ยแต่ผี ในดันนี้ดูอลังนะ อลังนะ ไม่รู้ว่าจะเก่งแค่ไหน โอ้ยเยอะ โอ้ยนี่พลังพลัง กระโดดนี่อยู่ชั้นบนเหรอจ๊ะ หนีไปไหน หนีไปไหนข้างบนเสร็จแล้วโดดลงมาชั้นล่าง ฮึบ บุ้ม เยอะเลยอยู่กันเยอะยัวเยี้ย วาร์ปได้นะครับ เพราะเราเป็น นักพรต ที่เก่งกาจ ไปเลยน้องลูกอมค่ะ นี่เนี่ยได้ของรางวัลพิชิตสำเร็จบอกเลยเป็นเกมที่เพลินมากๆครับ มีของรางวัลแจกเต็มไปหมดเลย quest แต่ละอันก็ไม่ยากครับ อีกทั้งภาพกราฟิกยังค่อนข้างคลาสสิกและนอกจากการตี monster แล้วยังมี arena หรือ PVP อีกด้วย สามารถกดต่อสู้กับผู้เล่นได้เลย ตื่นเต้นการต่อสู้ครั้งแรกป๊าบพลังเวทอ๋อเขาเป็นนักนูปะ ไม่รู้ แต่เราสู้นี่ต่อย ชนะ นี่ชนะแรงก็ขึ้นเห็นปะแล้วกดเริ่มต่อสู้ต่อไปได้มันก็จะมีอันดับของเราแบบนี้ อันนี้แกเป็นใครอุ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยอะแต่น่าจะคนละอาชีพ เขาเป็น นักแม่นปืนนะอันนี้นี่ต่อยต่อย ปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังปล่อยพลังค่อนข้างที่จะเก่งกาจเลยแหละ เพราะเราชุบตัวมาดีดูพัดผมพออัปเกรดแล้วมันมีไฟออร่าด้วย ชนะอีกแล้ว ซึ่งการ PVP ครับเมื่ออันดับสูงก็จะรับไอเทมหรือเพชรมาด้วย ในเกมนี้ครับนอกจากระบบร้านค้าทั่วไปที่ใช้เงินในเกมซื้อ ยังมีระบบ cash หรือการเติมเงินด้วย เพชรแดงได้คูณ 2 เลยนะ แล้วก็มีเพชรฟ้าด้วยครับใช้เพชรแดงแลกตอนนี้ก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับพยายามปั่นเลเวลให้ 40 เลเวลจะได้อัพคลาสสักที เป็นเกมที่เล่นง่ายครับแถมสนุกแต่เวลาไม่เยอะด้วย เด็กหนวดน่าจะชอบกัน ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยครับ ใครสนใจเกมนี้ครับก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยชื่นชอบกันอยากฟังอัปเดตข่าวสารเกมใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ